สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง ก็กลับมาเจอกับ ช่องวาสนาพาลุยคือเก่าเนาะค่ะมื้อนี้ พ้อกันทั้งโคกทั้งเขาล่ะค่ะ หลังจากยายบาดไปนอนโรงพยาบาลมาหลาย คืนเลยเนาะค่ะพี่น้อง แม่ยายบาดก็บ่ทันได้ดีขึ้นเนาะค่ะก็ยังนอนอยู่ชัยภูมิพุ่นละอยู่กับน้องชายเนาะ ยายบาดขอแวบมาบ้านมา เฮ็ดธุระทางบ้านก่อน ใส่ยาฉีดปุ๋ยบักขามก่อนเนาะพี่น้องยังอีกหลายๆอย่างอยู่ แต่ว่าตอนนี้ขอแบบขึ้นเทิงโคกก่อน <laughs> มาหาเก็บเห็ดให้พี่ให้น้องเบิ่งคือเก่าเนาะค่ะมื้อนี้ ขึ้นมาน้ำกันสองคนคือเก่าล่ะค่ะ มาลุ้นน้ำกับเฮาสองคนเบิ่ง ว่าสิสุกสิมันสิได้เห็ดอีหยังแน่เนาะค่ะเนาะ ไปลุยน้ำกันเลยค่ะพี่น้อง กับเห็ดดินดอกแรก
สวัสดีครับ
พ่อเราบ่เถาะ
สวยในจักหน่อยพี่น้องมือเนี่ย
พ่อแล้วแม่นบ่
อืมไม่อย่างนั้นเนี่ย
พ่ออีหยังก็บ่ฮู้คือกันแล้ววะ
ว้ายพี่น้องเอ้ยว่าหาก็ได้มาสองสามดอกแล้ว เก็ดฝุ่นเข่าจ้ะเนี่ย
ป้า คืองามแท้เนาะ อุ้ยอย่าเฝ้างามเนาะเถาะ เอ้ย
อืม
เราต้องพ่ออีก
เนี่ย
โอ้ยอยู่ตรงนี้นี่เนี่ย
ตัวน้อยก็มีตัวใหญ่ก็มี
โอ้ ยสองดอกพี่น้องเห็ดทานหอม
นกอืม
เป็นร่วมๆหลายอย่างเนาะ
เนี่ย
นี่ดอกนึงเขา
โอ้ ว้าว โอ้อยู่ไกลโพดพี่น้องบ่เห็น กำลังงามอยู่
เห็ดทาน เห็ดมื้อนี้เขาก็มาโค้งสี่สิบสี่เนาะ
นี่
เห็ดกำลังเริ่มออกไหมพี่น้องหันแล้วงดไปโดนอยู่ที่ทะเลที่
อืม
อือ
เนี่ย
นี่ละ
สี่ดอกเหมือนกัน
อือเหลืออยู่ เหลืองามเลย
ได้เลยที่โอ้จุ่มก็มีเอ้า
จุ่มจุ่มจุ่ม เท่าก็มี
ว่าน่ะ
ผัวเม็ดน้อยๆแล้วอ่ะ อืมเป็นจังสีละนี่เบิ่งผัว
โอ้
อืม
แต่ตัวนี้คือจะเท่าแล้วที่ที่ไหนโอ้ใส่ได้ใส่ได้
ได้เลยได้เลย
ใส่ได้
ห้อยเพิ่นยองคักอยู่เพิ่นก็สิยองตะวันล่ะ มีเม็ดน้อยโพดไว้ก่อน โอ้ดูตรงนี้ น่ะ เห็ดเผือง เห็ดเผืองเขาด้วยนะพี่น้องเอ้ยเบิ่งดู งามเลยค่ะ ปาด อุ้ย เดี๋ยวก็พาเราเขียนไปทางไหน โอ้โอ้ โอ้ย แต่ว่าผู้ดีผู้เหลือแท้
เพิ่น
พี่อีกดอก
เพิ่นเคลียร์ไว้เพิ่นว่ามันอีหยังก็สิว่าที่นั่นมันเหลียวหมด
โอ้โหจะครบดิ
เออ
ดูมั้ง
เออ งามๆเลยเนาะโอ้แหล่แท้อันนี้
โอ้
แหล่บ่ปันพี่ปันน้องเลย
เอ้ย ผู้ดีปานนี้เนาะ
โอ้
ปวกกิน
ขีดกระเดียน
<laughs> ติปวก บ่มีหม่องเปียก โอ้ย ยังมันออกสีอยู่
กำลังดอกน้อยๆอยู่
ซ้ำนี่แล้วมันเสียเถอะ
เนี่ย
ก๊อบสดกิน
โอ้ยังกินเพิ่นบนเนี่ย
อ้าว
เออดอกนี้ใครดู
จังสีไข่เนาะงามๆก็เป็นเห็ดรวมๆสิเด้อจ้ะพี่น้องเนี่ย โค้งสี่สิบสี่ วันนี้เขาพอกัน วันที่อีหยังนะ
วันที่ยี่สิบ
เจ็ดยี่แปด <laughs> ยี่หยังยี่ห้ายี่หก
ยี่สิบห้ายี่สิบห้า
โอ้เดี๋ยวจังสิบอกอีกเทื่อนึงเด้อจ้ะพี่น้อง
พี่น้องโอ้ยพวก พูดอะ
ว้าว ดอกบักไงโอ้ย ตอนนี้คืองามจังนะ
กำลังงามเลยสองอันสามอัน
อืม งามครับ เอานี้ก่อนพุ่นก็ได้
ได้ว่าดอกบางไงเนี่ย
อุ้ย
เสียงได้อยู่
โอ้ยจูมก็มี อืม
เฮ้ยหลายดอกอยู่ตัวน่ะ ตัวน้อย โอ้มีอีก
ว้าย ใกล้อย่างอีก
เฮ้ย
เปิดขึ้น
โอ้
เออ
เดี๋ยวตองไปเดียวนึงก็บ่เห็น
ว้ายเอาเลยนะ
เอาสิ อืม
ถือไม้เจ้าติ เอาแล้ว
อะไรเป็นอะไร
เอา
โอ้นี่ไปแล้วพี่น้องก็ต้อง
เป็นเสื้อแล้ว มันอยู่ไปต่อมันมีกันเที่ยวดู
งามเลย
อ๋อ เอาอีกบ่
เออ
โอเค อือ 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 อือ
โอ้ กำลังสิโกกินเนาะ โอ้ ดอกนี้ไปแล้วพี่น้อง
เอาเอาดอกมาไป
นี่ดอกนึง
เขาเสียบๆด้วยนี่ เฮ็ดเผิ่งจัง
โอ้ มีคะแนนอยู่
เอา โอ้ยยังกินเพิ่น
จังหวะ เห็ดหวานเห็ดแซ่บนะครับบุตรแนวกินแล้ว
นะคะสองดอก บ่ขึ้นไปน้ำยังสั่นอยู่ติโอ้เบิ่งสิกลุ่มจุ่มบักแง่งเนาะค่ะ ยังงามเลย
อ๋อ
เออยังวะ
เดี๋ยวจุ่มเดียวนี่บ่
ก็บ่รู้คือกัน ออกอยู่หกเนาะ ก็หายากอยู่เด้
เนี่ย
อืม
แต่ว่าหลายดอก
เอาอย่ายกสูงแล้ว ได้มาอยู่มันหักบ่ได้เป็นจุ่มคือจังซี่เขา
โอ้มาเบิ่งพี่น้องมาเบิ่ง สีสัน
โอ้ย ได้ปนพุ่นตัวนี้
สีสันแต่ว่าจักอีหยังกินเพิ่น
ว้ายเครื่องเดียวก็เอา
หอมก้มเลยพี่น้องเอ้ย <laughs> งามหลาย
กี่หน่อยก็ยังอยู่ ว้ายพี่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 
เฮ้ย
พี่ พี่
ของแท้ปะโอ้ของแท้เลยตัวน่ะ
ต้องแท้คือกันละ ต้องแม่นแท้โอ้ย จีเฮาบ่เอาเนาะ
บ่เอาก่อน
เฮาจงไว้แบบท้าทาย
งามครับพี่น้อง
<laughs> พออีกแล้วพออีกแล้ว
เฮ้ย
พออีกแล้วเท่าพออีกแล้ว
เฮ้ย
อุ้ย อุ้ย
อืมอันนี้ดอกนี่
พูดนะอีกอ่ะ
เฮ้ย
พูดนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาดอกนี้ก่อน <laughs> โอ
<laughs> ตาบ่อ้ยู่ซื่อๆเด้พี่น้องเอ้ยตาหมุนไปทั่วทิพย์ทั่วแดน ว้าว ว้าว
สามดอกบักนี้แล้ว นี่อีกสองที่นี่อีกสองอ๋อดอกหน่อยมึงเลยเนาะ
จีหลายอยู่ด้วยนี่ จีเพิ่นน่ะพอได้อยู่ด้วยเนาะ
กี่มือเลยอีก
ฮะ เอาไว้นั่นแล้ว
มืออื่นมือหื้อเนี่ยพอดีเลย
ไว้นั่นแล้วของนี่ล่ะ โอ้ อ่อนบ่
อ่อนเลย
อ่อนบ่เป็นตาเอาแข็งๆ
เอาอันนี้ดีกว่าพี่น้อง
ทานพร้อมเตะ
เห็ดแดงแล้วก็เห็ดดำ <laughs> เดี๋ยวทำกัน
อ่อนบ่
นี่ ทาน ทานเลือดตัวนี้นะ
อืม งานห้อยคนเชียร์เว้ย
โอ้โอ้เดี๋ยวเขาเหยียบแตก <laughs> เขาเหยียบแตก
ต่ำซะเลย โอ้
นี่น้องนี่
เขาเหยียบไว้ตัวน่ะเถอะ
โอ้นี่ก็แตกขึ้นกัน ดอกดำน้ำไม่เห็นเนาะ โอ้นี่ดอกนึง
เป็นจีอยู่เด้โอ
นี่เขาก็เหยียบขึ้นกัน
้ เก็บเห็ดไง้
<laughs> โอ ยพี่น้องเขาเหยียบหมุนเบิด
ไม่เคลียร์อยู่แต่ว่าคนเคลียร์บ่เห็น ดอกดำซะแล้ว ฮึ ฮึ พี่
ไปขึ้นสิ
สอง
ดอกมันดำเนาะมันบ่เห็น
ถือไม้ฉัน ลมฟองไปยัง แตกไปเลย อีกเด้อ ไฟก็คอยอยู่ด้วยมันหักบ่คอย
อยู่ใน อยู่ในก้อนหินนะ
แม่น แม่นอีดีป่ะ
เนี่ยนะ
ถือไม้ส่งลงไปเลย
ดูดิดอกนึงความไปแล้วนะ
บ่เห็นได้เถอะ มันดำเด้
โอ้
อ่อนบ่
แสบใช่ไหม
บีบเบิ่งดู
อ่อน
โอ้ขาวจันพาน
อ่อนบ่โอ้อ่อน
อุ้ย อ่อนๆเลย ออกมาเนาะ ก็จะออก เฮ็ดท่านเลือดแต่มันเป็นเฮ็ดท่านหน่อย
นี่ ทานหน่อย
ท่านหน่อย ไปบ่เท่าใดเราเลยพี่น้อง เขาก็ มาเก็บไปแกงพอได้แกงก็สิลงเมื่ออันนี้เป็นเห็ดหนังวัวหน่อย เก็บคือกัน
แสบเป็นบ่
มัก มันก็แซ่บด้วยล่ะแกงมันมึนๆดี ยำนาฝืดๆเห็ด อืมตอน เห็นบ่เห็นน้ำหมากเห็นบ่
เป็นขนาดเนี่ย
แม่น ดอกจุ่มๆซะเลย
อย่างง่ายเนี่ย
บ่บ่เก่งกันพี่น้องเป็นมุงอยู่
ดอก เอาเป็นมือเลย
มูละ หกดอกของกันนะ ไทยเนาะ ลงกันเตะ
ออกมาดีนะ
ดอกเขาเนาะ แกงแซ่บเด้ หอมดี เก็บเห็ดจ้า ฮอดนี่ละ ฮอดเนี่ย
มีดอกใหญ่เลย ก็ได้กินเงียบๆอยู่เนาะ
อืม น้ำนี่สิโอ้ยเออ
ยังไงครับ
เอาเดี๋ยว
อืม
หลายพร้อมเด้
สิ
พี่ละ น้องเห็นมาพอกมูลอีกไหมคนละเบิ่งดูนะ
เพิ่น มาแต่ไกลเนาะ
มันมาตะไกลมันบ่ได้เห็ด
เพิ่นเพิ่นบ่ได้ ไส
นี่เนี่ย
โอ้ โหบ่เห็นดิ
เนี่ยเห็ดตัวเนี่ย พ่อ
มันอยู่เดียวเพีย
เห็ดตัวพ่อ โอ้ยตายแล้ว
โอ้ยตายตายมันดอกดำเนาะพี่น้องบ่เห็น
ตะปูตีปีอยู่
มันดอกง่ายจังนะ
แม่น
ว้าว สิได้มันได้อยู่รอรถตัวไหนไปน้อง ไปว่าฉัน
บ่ได้ไปไว้ไปซ่าๆ
นี่ดอกนี่
หือ
ตุ้ม
ตะปูติปีอยู่ บ่ทันเบิดดอกมั้งนี่ น่ะ
โอ้แมนจีเดียวโอ้ดอกนี้ขาว
ดอกหนึ่ง ว้าย
โอ้งามครับ ก็มีมือหลัง
อืมมันเขาเขาเคลียร์ไว้พร้อม
อืม
โอ้โหเจ้าของแซ่บเลย อืม อืม
โอ้ อืม
เป็นพวงอยู่บ่น่ะ
<laughs> พูดน่ะ
โอ้ยตัวนั้น
อืม มาสั่นนี่ก็เอาเนาะ
ไม่นี่มันเจ็บ
โอ้ โอ้อ้อมต้นไม้อยู่บ้านนะพี่น้องเอ้ย อืม
นี่มันไปเหยียบเราสิเถาะ
จังหวะ นี่บ่ บ่เห็นเออเออซ้ำนี่ก็ใครนี่ดอกนี้
ต่อสิ
โอ้มันก็เหยียบสินะ
แบบนี้ละ
ว้ายพี่น้องก็เหยียบ
แต่แต่ ผู้คนมากมาย
โอ้โห
โอ้จะมีได้แซ่บพี่น้อง สิแกงคือหนึ่งก็แซ่บ ด่างก็ง่ายดีจังเลย ถือคักบ่
โอ้อันนี้มันยังขาวๆนี่
คักแล้ว โอ้ยบ่แม่น
โอ้ บ่แม่นนี่โอ้ตัวมัน
เฮ็ดหน้าขาวกำลังออกเด้อ
เนาะ ทั้งโฮม
เป็นจีอยู่ทั้งห่มหลาย อันนี้ถือไหมเราก็เอารถ เปีย โอ้ยเบิ่งจีนางพี่น้อง
ตองหกเพิ่นไปแล้วอู้ออกหลายเลยมือก็ใหญ่เนี่ย
ไงออกไปพร้อม อีพ่ออีเมียคือผู้งามแท้ ปุยลุยแท้อีเมียเอ้ย ผู้งาม เกินนี่คือสิบ่มีแล้วเนาะ โอ
มีมีอันเดียวติ้เออมีอันเดียวอีหลีพี่น้อง
ย ผู้งามเกินเพิ่นคือสิบ่มีแล้ว เฮาบ่ได้ข้ามไปเบิ่งพุ่นเด้อ
ไป
โอ้ยงามคักงามคัก คือออกผู้เดียว
หมูคนเขาก็สิเอาไปแล้วตัวเขาเห็น
นิด น้ำหมากหน่อย แกงนี่แซ่บเด้นี่
นี่
น้ำแดงจึ้งครึ่ง
สองดอกกัน
สองต้น
โอ้สองกันได้อีกเดี๋ยว
เอ๊ะสิโอ้
สี่มันด้วยนะ
โอ้
สี่ดอกพี่น้องเอ้ย
ซ่อนกันอยู่เนาะ โอ้เพิ่นทางไกลเราก็ได้แกงอยู่เท่านั้นเนาะ
เนาะ
เอาแล้วนะคะพี่น้อง สำหรับพาพี่น้องเก็บเห็ดโค้งสี่สิบสี่มื้อนี้ก็ เป็นมื้อแรกของเดือน นี่เนาะมันเอาเริ่มออกใหม่เนาะเป็นเห็ดร่วม เป็น <coughs> เป็นเห็ดร่วมๆพี่น้องเริ่มออกใหม่ เห็ดเผิงก็มีปลาไปเนาะเห็ดเผิงก็บ่ บ่ได้หลายสิเอาตาหน่อยนี่ก็สิเศร้าดอกว่าซั่นว่า เพิ่นมาแต่ทางไกล <laughs> บ่ได้ก็เลยได้ขายให้เพิ่นพี่น้องเห็ดก็สิมานเป็นแบบจังซี่ล่ะนี่จ้ะนะ
เนาะเห็ดเพิ่งก็ได้สองสามดอก
เผิงนกยูงก็ได้อยู่เด้พอหลงมา เห็ดเผิงเขาเห็ดถ่าน เห็ดนาแลนาขาวเนาะเห็ดน้ำหมาก
เนี่ย
จ้ะ สำหรับผู้ใดสิมา มื้อนี้ยายวาดก็ว่ามาโลด มื้ออื่น
เนาะ
เพราะว่าเห็ดมันเริ่มออก
กำลังออก แม่น
จ้ะมันก็คือสิทยอยออกไปเรื่อยๆนั่นล่ะ
เห็ดทานครับได้หลายทานเนาะ
แต่ว่าถ้ามาแล้วบ่ได้ก็อย่าว่ากันเด้อค่ะ <laughs> พี่น้องหมานไผหมานมันสำหรับการเก็บเห็ดเนาะจ้ะเนาะ แล้วก็ ขอบคุณผู้ที่เข้ามาติดตามรับชมนะจ๊ะขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกกำลังใจที่มีที่มีเฮาสองคนดีเสมอมานะคะเนาะ เอาไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าว่าสิพาพี่น้องไปบุกไปลุยไปหมุนไปหาอันใดเนาะค่ะ แต่ว่าแม่ยายวาดก็กำลังสิดีขึ้นเนาะค่ะก็สิได้ ไปหาแม่แน่มาบ้านเฮ็ดคลิปแน่ เฮ็ดเวียกแน่จังซี่ล่ะจ้ะพี่น้อง แต่จังใดก็ คิดฮอดคิดถึงกันแน่เด้อค่ะ ท้ายนี้ก็ให้พ่อแม่พี่น้องอยู่ดีมีแห้งมีสุขภาพแข็งแรงให้โชคให้หมานให้พาให้พ่อ นั่งยองยอนับเอานับเอาเด้อเงินขอบคุณสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เห็ดเห็ดงามงามนี่ไม่ตะกี้